เอาละฮะก็สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะฮะวันนี้ครับเราก็จะมาเปิดตั้นดิจิมอนการ์ดเกมกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นการ์ดชุดใหม่ในชุดของ BT10 นะครับก็แน่นอนว่าอันนี้ก็จะมี Jesmon GX นะครับแล้วก็มี Shadomon King Version แล้วก็สุดท้ายก็จะมีเป็น Ghost Rare ก็จะเป็น alphamon นะครับอันนี้ก็คาดหวังว่าจะเอา alphamon นะครับแต่วันนี้เรามีผู้ช่วยอีกเช่นเคยครับที่มาเล่นการ์ดเกมผมเป็นประจำนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับคุณหมอคนนี้ก็มีช่องนะฮะชื่อช่องว่าอะไรครับ
ชื่อปอบิเซอร์ครับ
ปอบิเซอร์ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปด้วยครับสำหรับคนที่จะติดตามเกี่ยวกับดิจิมอนนะครับ
ครับ
โอเคอ่ะวันนี้เราจะมาเปิด1ตั้นกันนะฮะ <laughs> โอเคมางั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับอันนี้อะไรนะชื่ออะไร
อันนี้เชลมอนคอสไฟครับ
คอสไฟไม่อยากได้ตัวนี้ <laughs> ผมจะไม่เล่นคอสฮาร์ด
อยากได้ตัวไหนครับ
<laughs> อยากได้เหรอ อยากได้แค่ alphamon <laughs> คือทั้งหมดที่มันออกมาทั้งหมดอะไอพวก SR กับเซกอะเฉยๆใช่ครับชอบ
ชอบ R
R ครับชอบบาลมอนกับเวลเซมอนครับแต่แม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะอันนี้เก็บไปก่อนก็ได้โอเควันนี้เปิด1ตั้นนะครับมีทั้งหมด12บล็อก นะครับเช่นเคยนะฮะไม่ต้องถามว่าทำไมโปเกมอนพี่ไม่เปิดอย่างนี้นะครับ
หนึ่งบล็อกมีกี่ซองนะครับ
24ป่ะ24 24ซองใน1ซองจะมีทั้งหมด6ใบ อันนี้เราไม่ต้องเรียงแบบโปเกมอน
โปเกมอน
บางโปเกมอนต้องเรียงไงแบบว่าเอาใบบนไว้ล่างเนี้ยใบสุดท้ายจะเป็นใบแร
อ่า อันนี้เราหยิบเอาใบ promo ออกแล้วหยิบใบสุดท้ายมาดู
อ๋อ ได้เอามา
จะได้ไม่เสียเวลามาก
มาครับเปิดเลยฮะเชิญครับ
เอาเลย
ช่วยมาเปิดเลยดีกว่าครับเร็วๆครับ
ได้ได้ครับตรงนั้นแกะ
<laughs> เดี๋ยวผมตัดคลิปยาวครับเฮ้ยนี่ไง topper นี่ให้ Tamer
ทั้งหกคนของภาคคอสวอล
6 คน ใครมีราคาสุดครับ
เน่ๆครับ
<laughs>
ไม่ต้องถามเลยว่าเพราะเหตุผลอะไร
แม่งเอ้ยเฮ้ยเหลืองอ่ะ นี่คนนี้ชื่ออะไรวะ
<laughs> อากาลิครับ
อากาลิ อะไร
ดีฮะ
เยเคคิริฮะ โอเคครับดีครับดี ยังไงก็ได้อยู่แล้วปะอะไรเฮ้ย โอ้รู้เลยอะไร PA อันเนี้ย
เอามาเร็วมาเร็วอ่ะ
<laughs> มาเร็ว
กล่อง งั้นบล็อกนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วนะ
ใช่ชุดนี้ไม่ต้องลุ้นแล้ว
<laughs> สีดำด้วย
สีดำเอาโอเคอ่ะกังคูมอน X ครับ
โอ้โหอาจารย์มาไวเลยทีนี้
มีเวลครับว่า GX จะมาแน่ๆอย่างนี้ไม่ต้องรู้เลยรู้แค่ SR พอ
อืม
ไม่มีหลุดเลทใช่ไหม โอ้ my god
มาแล้ว
<laughs> Jesmon GX Sec อันนี้ไปธรรมดาไม่ใช่ PA
ใช่ครับ เขาการันตีไง
ไม่อ่ะมันยังไม่สวยพอว่ะต้องรอดู PA โอเคงั้นที่สุดของบล็อกของผมก็คือ GX Jesmon GX โอ้ กับคูมอนเอ๊ะมาซ้ำเหรอวะ นี่โอเมกามอน X นี่อยากได้แบบ PA นะ สักใบหนึ่ง รอบก่อนจะเปิดเมอร์ซิฟูไม่ออก <laughs> ได้ SR 3ใบเซก1อ๋อตำแหน่งมันจำได้ละเชื่อปะ
เออฟาโรมอนอ่ะฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ยเซก <laughs> เซกธรรมดา
ใช่
โอเคเอ้ย
ไม่โอก็ปกติไงเป็นเรื่องปกติ
อ๋อปกติ
ถ้าเซ็กพีเอรู้เลย
เซก PA ยุ่งเลย โอ้ my god
ครบแล้ว
เดี๋ยว
ครับครบแล้วครับ
โอ้โหเซก ได้ใบหนึ่งอะ
จะครบแล้วนะบูมเราจะครบแล้วนะ
มันจะให้เกินหรือเปล่าเหอะเอาอีกกล่องมาเลยครับ
ครับ
ตอนนี้เอกเซกออกมา3แล้วนะ
ถ้าเหลือถ้า
PA 1 JGX
ครบแล้วครบแล้ว
ใบแรก
<laughs>
โอ้โหคุณพระ
ลืมแกะเคาน์เตอร์
ไม่ต้องลุ้นเลยเนี่ย <laughs> ไม่ลุ้น PA เลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยอะไรเฮ้ย PA ว่ะโอ้โห
ครับ
วีนัส
มีนัดสองตัวเลย
โอ้โหวีนัส2ว่ะ เอาล่ะตอนนี้เราได้กังคู X แล้วก็วีนัสที่เป็น
ใช่
PA
ใช่ครับ
เพิ่งเปิดตั้งนานเพิ่งได้2ใบนี่นะ
ก็นายเล่นออกเสกก่อนหมดแล้วอ่ะ
<laughs>
สวยสวยสวยวีนัส
ตอนเปิดชุดก่อนๆนะอยากได้เสกชิบหายเลยออกยากเย็นจริงๆโอ้ย
อุ้ย ตกใจ
พอตก <laughs> นึกว่า PA อีกใบหนึ่งมิโกะมาแล้วอ่ะ สคุยามอนมิโกะหมด
ครับตอนแรกเกิดจะวางเป็นอาร์นะเมื่อกี้
มันเป็น SR ไหมอ่ะ
ใช่แล้ว นี่ครับ Dark Knight เพิ่งมาเลยปะ
เพิ่งมาตั้งแต่ยังไม่เคยเปิดได้
ใช่
เปิดได้น้อยเหรอวะ เปิดเร็วแล้วเนี้ยไม่อยากรู้ละ <laughs> อยากรู้ของต่อไปละ
ไม่อยาก
อะไร ขำอะไร
ของพี่นายชอบ
อะไรวะไม่เอาไม่เอาโอ้
สีดำ
ว่าแล้ว <laughs> แม่งเอ้ย SR อีกใบหนึ่งครับมาใหม่ครับ
เออ
Jesmon X
นี่เปิดมาจะหมดตันแล้วนะครับเขาเพิ่งมาเหรอ
<laughs>
เขาตกขบวนหรือเปล่า
ตกขบวนเพราะอาจจะมาอยากมาทีหลังไงโชว์ตอนช่วงกลางๆท้ายๆ อะไร
เราก็ได้เหมือนกันครับ
เอ้ย <laughs> แม่งเอ้ย Jesmon X Dark Knightmon X
ใช่ไหมเอ่ย
นี่ โอ้
สิ่งที่ต้องการ
ใช่ครับนี่คือสิ่งที่ต้องการครับ นี่ฮะ
นี่ครับผมนึกว่าการ์ดสีดำครับ
<laughs>
ผมตกใจเลยอ่ะ
ยังไงก็ได้ใบเดียวอยู่แล้วอะ
อืม มันมีสิทธิ์ออกแบบสองใบงี้ไหมไม่มี
ไม่เคยเจออะไม่เคยเจอ ถ้าเกิดเป็นบล็อก EX อะ มีความเป็นไปได้ถ้าเกิด BT ไม่เคยเจอ
เฮ้ย อุ้ย
อุ้ยอะไร
PA
PA อะไร อะไรวะ โอ
เจนวัน้เอ็กครับ
ยโอเคดีครับดีดีดี เอาได้ครับ
ได้
Dark Knight
อุ้ย
อุ้ยอะไร
ไม่หรอกโดนหลอก
ตกใจหมดโถเอ้ย
ก็ดูดิอ่ะไหนดูอ่ะปุ๊บ
ไอ้เอ้ยเสียง PA ผมหายไปไหนครับ
โอ้ย
นี่คือลุ้นมาถ้ามันออกนะ ย้ายออก GX ไม่เอาเช้า
นายอย่าพูดให้เราช้ำใจสิ <laughs> ใบแรกลองแรกอ่ะออกเช้าโอ้
<laughs> มันจะออกเสก PA กี่ใบ
ไม่การันตี
แล้วเหลือ2กล่องคือพิวความเป็นไปได้ว่าไอเนี่ยต้องออก PA นะ
ใช่ต้อง
ต้องเป็นเสก PA นะ
ใช่เป็นเทคพีเอนะสองซองเนี้ย
อัลฟาเหรอวะอยากให้ความหวังเลยนี่มันครบคู่หมดแล้วเนี่ย
<laughs>
มิโกะครับ
เรียบร้อยพี่โกอู้ผมได้เห็นแล้วครับ
อะไรอ่ะโอ้โหซิสเตอร์ 2,000 2,000 บาทมาแล้ว
คนรับซื้อก็อยู่ไม่ไกลตัว
เผลอๆเล่นเองนะมึงเนี่ยถ้าเกิดซื้อเองปุ๊บอ้าวชิบหายเล่นเอง
ซื้อเอง
ซื้อซิสเตอร์เก่าๆเก็บเลยครับ PA
ตัวละ2,000นะ
ใบละ 2,000 เดี๋ยวนะ กล่องที่เราเปิดนี่คือ PA ใช่ไหม
ใช่
PA เสกต้องเสกนะ
ต้องไว้นั้นอ่ะอันนี้หมดแล้ว ยกเว้นอันนี้จะเกิดการหลุดเลทขึ้น
โคตรแย่อะ ไม่คือของเรามัน ออกกับ <laughs> ถ้าออก
โอเม
Dark Knight PA จบเลยเนี่ย
โอเมก็ว่า
Dark Knight กี่ใบวะเนี่ย Dark Knight 5
บูมหลอด5
มันต้องมีสักใบหนึ่งได้3ป่ะหรือมันวีนะเท่าไหร่
มัน เดี๋ยวนะวีนัทน่าจะ4เดี๋ยวจบนี้เขาแยกกันแหละนะ
เราอาจจะได้ก็ได้วีนะ
คอสไฟนายมีกี่ใบนะ
ไม่รู้ไงเนี่ย
อ่ะ ไปอีกหนึ่ง
จริงเหรอ เรากลัวมากเลยอ่ะฮึบเอาไม่ใช่ <laughs>
กลัว กลัวจะออกเป็น alphamon ใช่ไหม
โกจบเป็นเช้าตัวมอนนี่แหละ
นายควรกลัวอังโกมอนมากกว่านะเขาบอกไว้เลย
กลัวใครอะ
อังโกมอนอ่ะไอ
เดี๋ยวนะแต่เรามันจะไม่มีเสียง PA เลยนะ
ก็ไม่จำเป็น
แต่เราอยากได้ไง
นายระวังนะสีเขียวอ่ะสีเขียวทั้งมีทั้งเวล3ทั้งเวล5นะตัวเนี้ยมีทั้งเวล3เวล5นะ PA
สีเขียวไม่อยากได้เลยอะ ไอ้เขียวเนี่ยไอ้เขียวเนี่ย
ไอตัวเนี้ยมีนะ PA ตัวเนี้ยมีนะ
น่ากลัวที่สุดมีเด็กคนนึงมันสาปแช่งเราอยู่ว่าเมื่อไหร่พี่บุ๊จะได้ตัวนี้ครับ จะซื้อเหรอเปล่าครับอยากให้พี่ได้ <laughs> เริ่มหมดเรื่อยๆเลยครับ
จัดติดครับ SR4
รูปๆดูก่อนก็ได้ รูปๆคำๆรู้ดิมันมี
มันรู้หรอ
detail มันอยู่การ์ดอะเดี๋ยว3 ซองสุดท้าย <laughs> เอาให้ลุ้นอีกแล้ว
ยังไม่ออกแค่ PA ตอนนี้
ยัง PA ยังไม่ออก
สองสุดท้ายหรือเปล่า
ไม่ชอบซองสุดท้าย
อย่าลืม
ใช่อันนี้ใช่
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนไปเปิดตอนนั้นก่อนไปเปิดตอนนั้นก่อน
อันนี้ใช่ อันนี้ใช่อ่ะมันออกซองสุดซองรองสุดท้ายโอเค เอาละครับพร้อมยังฮะ
ตึมตึมผมก็เปิดเสร็จแล้วครับนะ
เอาละนี่ก็นี่ มอนิเตอร์คีย์ เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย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 
อะไรวะแต่รู้ว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ
กังคูปะ
ฮะ
ไม่รู้
อะไร
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยสีอะไรอะ
ดิจิมอนครับ โอ้โห มิโกะ ผมไม่ได้เสก เสกไม่ได้เลยอ่ะ บอกเลยนะถ้าเกิดเราเก็บไอ้ซาคุยามอน PA เรนามอน PA ตั้งแต่แรกนะจะดีใจมาก
แต่
เพราะว่าจะเล่นอันนี้ไม่เก็บก็ถือว่าได้ PA ตัวละครหญิงที่ดีนะครับยกเว้นไอ้ตัวสีดำนั่น
ทำไหน
นี่ไง
เขาใช้เสียงภาคผู้หญิงนะ
แล้วก็แงอยู่แล้วแหละตัวละครผู้หญิงไหม
ใช่
เออผมได้ซิสเตอร์ด้วย
ใช่นะได้ซิสเตอร์นะได้ของดีจะตาย
ตัวละครหญิงหมดเลยนี่หว่าไอ้กล่องชุดเนี้ย
อืม
<laughs> ผมอยากได้กล้ามครับ
นี่ไงครับกล้าม
ไม่ใช่กล้ามไอ้นี่
<laughs> นายอยากได้หุ่นยนต์
อยากได้หุ่นยนต์อยากได้โอเมกามอนเนี่ยหวังโอเมกามอนหวัง GX ไม่ออกอันนี้แหละท็อปเปอร์เรียงแล้ว
ใช่เขาเปิดอย่างแล้วอย่างละสองใบ
อย่างละ2สลับ1ตั้น SR ทั้งหมดมีเพิ่มใบหนึ่งก็เป็น5ใบมีแค่บูมลอดกับดักไนท์
ไอที่ไม่ครบ
เมทัลเกมอนไม่ครบ <sighs> จริงๆไม่อะไรเลย เสียอย่างเดียว PA แหละหวังแค่ PA ธรรมดาได้อยู่แล้วมันตกใบแล้วมันใบ200ถึง500อ่ะ
ใช่
ไม่เกินเนี้ย เดี๋ยวอาจจะ400ก็ได้
อ่ะ
เอ้ยดู PA ดู PA อ่ะรวบเสก2ใบไม่มี PA ให้ตายเถอะ
ใบนี้
นี่ใบนี้ผมเตรียมเด็กๆไว้แล้ว เด็กๆที่เสียเงินมา
<laughs> นี่ครับ
ซิสเตอร์ไม่ใช้ครับผมเกลียดเจตมอนนะหรือเด็กมันนี่แหละมิโกะ
นี่ นี่ครับ และก็นี่ครับสิ่งที่คนตามหา
จริงๆนะตามหาต้องเนี่ย3ใบล่างเนี่ย
และคือได้ครบได้ไง
<laughs> ซ้าย
นี่ครับ คือคนทั่วไปเขาหาอันนี้ไง
เออ3ใบล่างแม่งเอ้ยเด็กผู้หญิง
แต่นายอยากได้เด็กผู้ชาย
ได้เด็กผู้ชายเนี่ยจะได้เนี่ยจะได้มากสุดว่าเนี่ยเวลาเนี้ยได้มาก
ใช้สามใบซื้อเพิ่มอีกใบนึงวะ
ไม่ถ้าจะซื้อต
ซื้อ้
องให้เป็น PA หมด3ใบ <laughs> โอเคอ่ะก็จบแล้วครับสำหรับการเปิด
โอเค
BT10 ในวันนี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าน่าจะเจอกันแบบดับเบิลรอ EX3
ใช่
นะครับก็น่าจะเป็นช่วงสิ้นเดือนของกรกฎาคมนะครับได้เจอกันอีกนะครับในการเปิดซองการ์ดดิจิมอนนะครับโอเคงั้นคลิปวันนี้ขอจบลงเพียงนี้ครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
นะครับ